สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมพี่สุรชาตินะครับ สำหรับช่องนี้ก็เป็นช่อง ทั่วๆไป มีเรื่องอะไรมาที่น่าสนใจก็จะ นำเสนอพี่น้องนะครับ พยายามจะหาเรื่องที่เป็นเป็นประโยชน์ นะแต่จริงๆแล้วช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับ เรื่องความเชื่อในสิ่งลี้ลับเรื่องภูตผีวิญญาณพวกอะไรเนี่ยพวกอาถรรพ์อะไรต่างๆที่ผมเนี่ยมีความเชื่ออยู่แล้วนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง โดยเฉพาะเรื่องของวิญญาณเนี่ย เชื่อว่ามีจริงนะครับ เขาอาจจะ ทำให้เราเห็นเมื่อเราจิตสัมผัสเราตรงกัน นะ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าพี่น้องฟังนะครับเป็นเรื่องที่ได้รับการบอกเล่าจาก หลานคนหนึ่งนะครับอายุก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อายุประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีชื่อเจ้าบอยนะครับ เจ้าบอย เล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณ เดือนธันวาปีที่แล้ว ได้มีโอกาสมาเที่ยวทางจังหวัดภาคเหนือนะครับ จังหวัดหนึ่ง แล้วก็ จังหวัดนี้นะความจริงเนี่ยเจ้าบอยเคยมาอยู่ มาอยู่กับเพื่อนนะครับ เพื่อนชื่อเจ้าโจ้ เจ้าโจ้นี่เป็นลูกของเจ้าของลานมันนะครับ จริงๆแล้วเจ้าโจ้เจ้าบอยเนี่ยเป็นคนภาคอีสาน พ่อเขามา ซื้อที่นะครับ ทำลานมัน ก็มอบหมายให้เจ้าโจ้เป็นคนดูแลนะครับเจ้าโจ้ก็ไม่มีไม่รู้จะเอาใครมาก็เลย ชวนเจ้าบอยมาอยู่ด้วยมาช่วยทำงานนะครับ ก็เลย เจ้าบอยตอนนั้นก็ว่างงาน ก็เลยมามาก็มา มาอยู่ด้วยกัน เจ้าโจ้กับเจ้าบอยเนี่ยอยู่ด้วยกันประมาณ สองสามปีนะครับ เจ้าบอยก็ได้งานใหม่แล้วก็ ขอตัวนะไปทำงานที่อื่น เจ้าบอยก็เจ้าโจ้ก็ ขาดผู้ช่วยนะครับขาดคนรู้ใจไปก็เลย ดูเหงาๆไปนะ จนกระทั่งเวลาผ่านไป เจ้าบอยก็มีโอกาส มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็ตั้งใจว่าถ้ามาเที่ยวเนี่ยจะต้องมาหาเพื่อนแน่นอนเพื่อนรักกันนะครับ วันนั้นที่ เกิดเรื่องนี้ก็คือเจ้าบอยเนี่ย ซื้อเหล้านะประมาณสามขวดแล้วก็มีกับแก้มแล้วก็ของฝาก มาบอกเพื่อนมาเซอร์ไพรส์เพื่อน แต่ไม่ได้ติดต่อทางโทรศัพท์ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่า เบอร์โทรอะไรนี่หายไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็กลับมาจะมาเซอร์ไพรส์บางนั้น ก็ขับรถมา พอมาถึงปั๊บก็ ประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ ก็ เลี้ยวเข้ามาในลานมันเลยเพราะคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็ จอดรถ พอจอดรถมาก็ ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าลานมันนี่ปกติจะมีคนอยู่ประมาณ ยี่สิบหรือสามสิบคนประมาณนั้นนะครับ เจ้าบอยบอกว่าเข้าไปในลานมันนะ เหมือนลานมันร้างอะแต่ว่าดูแล้วก็ ไม่น่าใช่เพราะว่าทุกอย่าง ก็ปกติเหมือนมีคนอยู่เหมือนเหมือนตอนที่เจ้าบอยมาทำงาน นะไม่ได้ดูเหมือนโลกร้างแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ตะโกน โจ้ เงียบนะครับโจ้เงียบยังไงก็เงียบ เอ๊ะชักแปลกใจเหมือนกัน ก็ ไปเดินไปดูตามที่พักคนงานก็ ปกติ นะก็ดูก็ดูเรียบร้อยดีแต่ไม่มีใครอยู่สักคนนะครับ ทางลานมันเนี่ยมีไฟอยู่หลอดเดียวคือไฟที่โรงรถมีรถจอดอยู่ประมาณสามคัน มีแค่นั้นนะครับ ไฟหลอดอื่นก็ไม่ก็ไม่ติดนะเหมือนไม่มีคนอยู่จริงๆเจ้าบอยเห็นท่าไม่ดีนะไปเปี่ยวไงไม่รู้ดูๆก็วังเวงก็เลย ขึ้นรถนะครับสตาร์ทรถแล้วก็เปิดไฟหน้า แต่พอเปิดไฟหน้าเนี่ยก็ตกใจเลยนะครับเพราะว่าอยู่หน้ารถเนี่ย มีคนยืนอยู่นะครับหลายคนอ้าวเมื่อกี้ไปไหนไม่เห็นสักคน ก็เลย ดับเครื่องแล้วก็ลงมาจากรถ พอเปิดประตูออกมากำลังจะลุกขึ้นยืนเท่านั้นนะครับ แทบช็อกเลยเจ้าบอยเจ้าบอยบอกนะ บอกผมแทบช็อกเลย เพราะว่าคนที่มายืนอยู่ตรงประตูผมนะก็คือเจ้าโจ้นะครับไม่รู้มาตอนไหน แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดใจไม่ได้สนใจอะไรก็เห็นเพื่อนก็ดีใจแล้ว เจอก็ กอดกันนะครับแต่แปลก กอดนี่แบบ เจ้าบอยบอกว่าเจ้าโจ้แบบ แข็งเหมือนหินเลยนะครับยิงเหมือนหินไม่มีอาการเลยแบบ ไม่มีอาการว่าเหมือนเหมือนปฏิกิริยาแบบจะดีใจเลยไม่ใช่ คล้ายๆกับคนไม่มีชีวาเหมือนคนป่วยมาอย่างนั้นนะครับ พอเจอกันเฮ้ยโจ้เป็นไงก็ทักทายกัน โจ้ก็ไม่พูดอะไร ถามหาเหล้าอย่างเดียว มีเหล้ามาไหมบอย เจ้าบอยก็บอกมีมีมีเตรียมมาแล้ว นะครับก็ หิ้วถุงเหล้าถุงกับแก้มลงมาแล้วก็ จูงแขนกันลงไปนั่ง ตรงที่แคร่นะครับ ก็นั่งคุยกัน นั่งกินกันดื่มกันไป เจ้าบอยก็ หันไปดูพวกคนงาน ก็นั่งอยู่ของใครของมันนะครับไม่ได้เดินไปเดินมานะคนที่ยืนก็ยืนอยู่นะครับมีอาการเคลื่อนไหวบ้างเล็กน้อย คนที่นั่งอยู่ตามม้าหินอ่อน หรือว่านั่งกับพื้นหรือว่ายืนคุยกันก็อยู่อย่างนั้นนะครับ จริงๆก็เหมือนคนปกติ เรียกมากินเหล้าก็ไม่มา เฉยไม่ตอบนะครับ เจ้าบอยเอ้ยเจ้าโจ้บอกว่าไม่ต้องไปเรียกเขาหรอก คนพวกนี้ไม่กินเหล้าหรอกเขาไม่ชอบกินเหล้าเขาอยู่อย่างนี้ว่างั้นนะ แล้วก็ ก็คุยกันนะ ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ถามว่า แล้ว ทำไมพ่อไม่มา หรือพ่อส่งใครมาช่วยไหม เจ้าโจ้ก็บอกไม่มีใครมาหรอก พ่อให้อยู่นี่ รับผิดชอบนะ ก็คุยกันไปแต่เจ้าเจ้าโจ้เนี่ยก็ จะชอบพูดในเรื่องแบบ พวกผีพวกวิญญาณพวก สัปเหร่อพวกอะไรเนี่ย สัปเหร่อไปล้วง ล้วงเอา เงินออกจากปากคนตายอะไรพวกชอบพูดประเภทนี้นะครับชวนคือคุยเรื่องอื่นก็จะวนมาเรื่องนี้แหละ จนเจ้าบอยเนี่ย แบบ ชักจะ ชักจะแบบไม่ค่อยโอเคแล้วเพราะว่ากลัวนะครับในบรรยากาศก็น่ากลัว จนกระทั่ง เลยเที่ยงคืนไป นะก็เริ่มเมานิดๆนะครับ ก็เลยขอตัวโจ้เฮ้ย กลับก่อนนะ ญาติรออยู่ที่รีสอร์ท นะเดี๋ยววันจะกลับได้แวะมาใหม่ กำลังจะลุกขึ้นยืนเจ้าบอยก็ เจ้าโจ้ก็จับแขนเลยนะครับเฮ้ย จะไปไหนอะอยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันที่นี่เลยนะ ไม่อยากให้ไปไหนหรอก ไหนๆมาแล้วอยู่ด้วยกันตลอดเลยว่างั้น เจ้าบอยก็บอกเฮ้ยไม่ได้ ญาติเขารออยู่เดี๋ยวไปเดี๋ยววันหลังมาใหม่ เจ้าโจ้ก็อ้าวอ้าวตามใจแล้วกัน ถ้าไม่อยากอยู่ด้วยกันน่ะ เพื่อนรักกันไม่ใช่หรือว่างั้นนะพูดตัดพ้อต่อว่า เจ้าบอยก็บอกเออเดี๋ยววันหลังมาใหม่มาใหม่เจอกันอีกว่างั้นก็ เดินไปที่รถนะครับพอกำลังจะเปิดประตูรถปรากฏว่า คนงานที่ ที่อยู่ตรงนั้นนะที่ยืนคุยกันแบบไม่ไม่กระดูกกระดิกนะ ก็ ตะโกนถาม บอกจะกลับแล้วหรือครับ น่าจะอยู่ด้วยกันเนาะ อยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ต้องไปไหนหรอก อยู่เป็นเพื่อนกันอยู่นี่พูดอย่างนี้นะครับ เจ้าบอยบอกว่าตกใจแล้วก็เสียงก็น่ากลัวนะครับเสียงยันยานว่างั้นเสียงเหมือนคนไม่สบายอ่ะ แต่ก็ ฝืนใจต่อไป มีธุระครับอะไรก็ว่าไปนะครับแต่จริงๆก็ไม่อยากอยู่แล้ว เจ้าบอยบอกว่าน่าแปลกคนที่ยืนอยู่ตรง ที่ลานมันนะ ดึกดื่นเที่ยงคืนไม่ยอมนอนนะครับ ตอนที่เจ้าบอยออกมามันตีหนึ่งแล้วนะครับแต่ไม่มีใครไปนอนเลยนะ แทนที่จะคนแบบจริงๆเขาไม่ได้กินเหล้าใช่ไหมเขาเขาก็ต้องไปนอน แต่นี่ไม่มีใครนอนนะอยู่อย่างนั้นนะ ว่าแล้วเจ้าบอยก็ปิดประตูนะครับด้วยความกลัวแล้วก็ สตาร์ทรถนะครับ เปิดไฟ พอเปิดไฟแค่นั้นแหละนะ คนพวกนี้ที่เขายืนอยู่แถวๆนั้นเขาก็หันมามอง ตาเขานะ ตาเขาที่ ที่ปะทะกับแสงไฟหน้ารถนะเจ้าบอยบอกว่าน่ากลัวมันเป็นสีแดงๆ สีแดงๆสีเขียวๆนะครับสีขาวๆแบบ น่ากลัวนะครับเหมือนกับไม่ใช่ตาคนน่ะ เจ้าบอยก็โอ้โหรีบขี่รถออกมา แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าพวกนี้เป็นผีเป็นอะไรนะ แล้วก็ไปเจอญาติที่รีสอร์ทแล้วก็ทักทายกันวางแผนไปเที่ยวนะ แล้วก็หลังจากที่เที่ยวเสร็จสามวันนะครับก็ กลับ แล้วก็ไม่ลืมที่จะซื้อของ ตามสัญญาที่ให้กับเจ้าโจ้ไว้นะครับ ก็มาแวะหาแต่ตอนที่มาแวะหานะมาหาตอน บ่ายๆนะครับไม่ได้มาตอนมืด นะเพราะไม่อยากกลับตอนมืดนะ ก็ เลี้ยวเข้าไปใน ลานมัน พอเลี้ยวเข้าไปนะ เจ้าบอยบอกโอ้โหแบบ แทบช็อกเลยเพราะว่า ลานมันมันเหมือนลานมันร้างแต่วันที่เข้ามานั้นไม่ใช่แบบนี้ นะเขาเดินดูตาม ที่พักคนงานนะเจ้าบอยบอกว่า ก็ปกติไม่มีที่ไม่มีว่าจะเป็นลานมันร้างเลยนะครับ แต่พอมาวันนี้มาตอนกลางวันเนี่ยมัน มันร้างไปหมดเลยนะครับมันเป็นแบบเหมือนกับ ไม่มีใครอยู่ เป็นปีหรือสองปีนะแล้วก็ หญ้าอะไรก็ขึ้นหมดฝุ่นนี่เต็มนะครับ เจ้าบอยบอกอุ้ยน่ากลัวมากแต่ก็ลงไปก็คิดว่าคงจะ กลางวันกลางคืนคงจะไม่คงจะต่างกันอะไรเพศนั้น แล้วก็ไปตะโกนหาเจ้าโจ้ คราวนี้ เรียกยังไงก็ไม่ขานไม่ตอบนะครับ ไม่มีใครตอบเลยนะ เงียบกริบ เจ้าบอยบอกไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วกำลังจะกลับ กำลังจะเดินมาที่รถปรากฏว่ามี วัยรุ่นนะครับสามคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา ก็มาถามว่าน้าน้าน้ามาทำอะไรนี่ เจ้าบอยก็ตอบมาหาเพื่อนนะ เพื่อนเป็นลูกเจ้าของลานมันเขาอยู่ที่นี่ เห็นไหมสามคนบอกไม่เห็นนะครับ พวกผมเนี่ยไม่ ไม่กล้าเข้ามานะถ้าไม่เห็นน้าอยู่ จริงๆแล้วลานมันนี่ไม่มีใครกล้าเข้ามา นานแล้วเป็นสองปีปีสองปีแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ เจ้าบอยไงก็ทำไมอ่ะ ทำไม จะไม่กล้าเข้ามาเมื่อวันก่อนเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ย น้ายัง เข้ามาหาเพื่อนอยู่นี่เลย เพื่อนเป็นเจ้าลูกเจ้าของโรงงานชื่อโจ้รู้จักไหม เด็กบอกรู้จัก ผมรู้จัก แกตายไปแล้วแกผูกคอตายไปแล้ว ผูกคอตายในบ้านแกเนี่ยว่างั้น เจ้าบอยได้ยินครับ ตกใจแต่ว่าถามเฮ้ยอย่าพูดเล่น วันเมื่อสามวันก่อนเนี่ยยัง กินเหล้าด้วยกันอยู่เลย เด็กก็มองหน้ากันบอกโอ้น้าอย่าพูดงั้นดิ ที่เห็นถ้าเห็นจริงนะถ้าน้าไม่โกหกพวกผมนะ คนที่นั่งคุยกับน้าเนี่ยน้ามั่นใจนะว่าเป็นพี่โจ้ เจ้าบอยก็บอกมั่นใจที่คุยกันตั้ง ตั้งแต่สี่ทุ่มยันเที่ยงคืนน่ะ นั่งคุยกันอยู่แล้วคนงานก็อยู่กันเต็มด้วยไม่ใช่ เป็นลานมันร้างแบบนี้ เด็กก็หันหน้ามองกันบอกน้าที่เห็นน่ะผีทั้งนั้นเลยนะที่น้าเห็นน่ะผีทั้งนั้น ไม่ใช่คนหรอก พี่โจ้น่ะแกผูกคอตายแล้วไปดูไหมผมจะพาไปดู เด็กวัยรุ่นสามคนก็พาไปดู ไปดูแล้วก็ไป เปิดห้องนะครับเปิดห้องก็เปิดได้ไปดูปรากฏว่ามีเชือกอยู่ เชือกยังแขวนอยู่ในห้องเจ้าโจ้อยู่เลยนะครับ เจ้าบอยก็ถามว่าเอาทำไมไม่เอาเชือกออกไปเชือกที่มัดอยู่มีใครกล้าที่ไหนหรอพี่ไอ้น้า ไม่มีใครกล้าหรอกเพราะว่า คนที่มา แกะเชือกไปเนี่ย เขาบอกว่าเขาแกะเชือกไม่ได้เลยนะเหมือนมีคนแขวนอยู่ ใครก็ช่างที่มาแกะจะโดนอย่างนี้ทุกคนไม่มีใครกล้ามาแกะเลย นะไปกลับอย่ามาอยู่เลยนะครับ อยู่ไม่ได้แล้วนะเจอผีแล้วเนี่ย เจ้าบอยพูดมา ผมนี่ขนลุกเลยนะครับ ก็เลยขึ้นรถมาแล้วก็ รีบ สตาร์ทรถติดเครื่องก็ พุ่งออกไปเลยนะครับเด็กคนนั้นก็ไปอย่างเร็วนะ เจ้าบอยบอก เอาต้องเอาพระที่อยู่ในรถน่ะมาแขวนคอนะครับ แล้วก็สวดมนต์มาตลอดทาง แล้วก็บอกเจ้าบอยบอยเฮ้ย อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะเพื่อนเลย เรายังรักเพื่อนอยู่ตลอด แต่ว่าอยู่คนละภพกันก็พูดประมาณนั้นนะครับ สวดมนต์มาเพราะว่า กลัวนะครับ แล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังผมก็เลยมาเล่าพี่น้องฟังต่อ เป็นเรื่องที่จริงที่เกิดขึ้นนะกับเจ้าบอยนะเจ้าบอยยืนยันอย่างนั้น ส่วนพี่น้องจะคิดยังไงมีความรู้สึกความเห็นยังไงก็เป็นวิจารณญาณนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ มีความรู้สึกยังไงหรือว่ามีความรู้เป็นยังไงก็หรือว่าเจอเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็ เล่าให้ ผมฟังได้นะส่งข้อความแสดงความเห็นมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมบ้างนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ